นี่ครับก็อันนี้ก็ รถจะ มาทำการเปลี่ยนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวรถก็จะเป็นโคมไฟธรรมดานะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟธรรมดาครับ ก็ไฟสูงนี่ เนี่ยเวลาเราเปิดไฟสูงนะครับ ระบบเราไฟต่ำก็ไม่ดับนะครับ ก็คือติดทั้งสองดวงเลย ถ้าเป็นบางชุดสายอาจจะเปิดไฟสูงแล้วไฟต่ำมันดับนะครับ อันนี้ของเราก็ทำเหมือนระบบแท้โรงงานเลย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดนะครับ ส่วนแฟนเพจ Facebook ชื่อก็คือเรียนรู้เรื่องช่างนะครับ
นี่ครับก็อันนี้ก็ รถจะ มาทำการเปลี่ยนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวรถก็จะเป็นโคมไฟธรรมดานะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟธรรมดาครับ ก็ได้ทำการติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์พร้อมสายแปลงแบบปลั๊กตรงรุ่นนะ อันนี้จะเป็นปลั๊กต่อปลั๊กไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ สายไอชุดไฟตัดหมอกนะครับก็เป็นLED นะครับ อันนี้จะเป็นแท้ถอด
พี่นะ
เดี๋ยวหลังจากที่เราประกอบเสร็จกับเดินชุดสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เราจะรีวิวให้ดูนะครับ ระบบการทำงานของไฟหน้า
อันนี้รถรุ่นไหนเนี่ย
อันนี้รถจะเป็นรถตัว Z Edition นะครับ ปีอะไรนะพี่ รถพี่
19ครับ
อันนี้รถปี 19 นะครับ อันนี้รถปี 19
ได้หมูป่าครับ ทักแชทเลยค่ะทักแชทเลยนะ
นี่ก็กำลังประกอบกลับนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับกำลังประกอบกลับ มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ ไฟตัดหมอก LED นะ ปี 2019 เดี๋ยวมาดูตอนที่ ทดสอบระบบอีกทีครับ ตอนนี้กำลังประกอบกลับอยู่ เดี๋ยวก็จะถ่ายตอนที่ช่างทำงานไปด้วยนะครับตอนนี้
มาเปลี่ยนนะคะ
อันนี้ลูกค้าอยู
หล่อค่ะหล่อมากเลยค่ะ
่
เปลี่ยนไฟ
เฉลิมไทยนะครับ
อยู่ชลบุรีเฉลิมไทย
มีไฟอยากอุดหนุนในส่วนของได้เลยนะคะ
ใช่
ตลาด
กระจังอยู่ในรถ
ที่ปาร์คแปดริ้วค่ะ
สรุปเปลี่ยน ครับ อันนี้ก็มาเปลี่ยนไฟหน้า เปลี่ยนไฟตัดหมอก LED นะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ โดยใช้เลือกแบรนด์ของมอนซ่านะครับ ก็จบที่สุดในคาร์บอนนะตอนนี้
อยากเจอรถ ท่วมไหมครับโอ้โหสมนึกตายได้ไงแกเนี่ย
เดี๋ยวก็หลังจากที่เราประกอบชุดหน้าประกอบ
พี่บอลบอกสมนึก
ไฟเดี๋ยวเรารีวิวระบบไฟให้นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนฝากระโปรง
พี่เพียนปีหน้ามาเมานะพี่บอลบอก
เดี๋ยวประกอบฝากระโปรง
อันนี้ลูกค้านะคะลูกค้ามาเปลี่ยนไฟค่ะ เปลี่ยนฝากระโปรงด้วยเหรอ เปลี่ยนฝากระโปรงแล้วก็เปลี่ยนไฟด้วยนะคะ
ฝากระโปรงจากตี๋อ้วนร้อยโลนะครับ
ฝากระโปรงจากตี๋อ้วนร้อยโลค่ะใครสนใจติดต่อได้เลยค่ะชิดอะไรยนต์เอ้ยไม่ใช่ตี๋อ้วน
ก็
เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ
ค่ะ
พวกงานคาร์บอนพวกงานพวกคาร์บอนอะไรเนี่ย
ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เราฝากใช้ได้ไหม
ก็ตอนนี้ก็มารอทำเหมือนกันแต่ไม่ได้มาทำอะไรก็จะทำไฟเหมือนกัน
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่
มีบรรยากาศหน้าร้านนะครับช่วง2 ทุ่ม
ใช่ไหม มันมีพี่คนนึงก็ มาบ่อยจังเด็กค่ะตี๋อ้วน
ตอนนี้กำลังเตรียม ฝากระโปรงครับ
ใส่ จะเราก็เตรียมฝาใส่ที่ฉีดน้ำฝน
ในส่วนของระบบไฟตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ติดตั้งฝากระโปรงต่อนะครับ
ฝามันก็ถูกตามกว่าการ2,000แต่เวลาเราถอดอ่ะก็เหมือนเนี่ยใครมาเดินผมอ่ะไปซ่อมฝาผมได้รับถูกแต่ถ้าไปไฟแค่สองเนี่ย ก็จะได้แพง
พี่ปาร์คแปดริ้วค่ะสนใจอะไร
เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีนะครับตอนที่ทดลองระบบไฟ
ก็คือใส่ไปแล้วมันไม่เห็นหรอกเรา
จบคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ
ครับอันนี้ก็จะมารีวิว ระบบไฟหน้านะครับ ชุดสายของเราก็อย่างที่บอกนะครับจะเป็นปลั๊กต่อปลั๊กนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับระบบก็จะเป็นระบบแท้โรงงานนะครับ อันดับแรกนะครับ on กุญแจนะครับ เนี่ยจะเป็น daylight นะครับสว่างจ้าเลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดไฟหรี่ปุ๊บนะครับ daylight ของเราก็จะ drop ลง 50% นะครับเป็นระบบเดียวกับระบบแท้ศูนย์นะครับ เปิดไฟต่ำครับ ต่อมาก็จะเป็นไฟต่ำนะครับพี่ลองดูเข้าไปที่ไฟต่ำเลยนะครับ
ไฟต่ำนะ
ครับไฟสูงนี่ เนี่ยเวลาเราเปิดไฟสูงนะครับระบบเราไฟต่ำก็ไม่ดับนะครับก็คือติดทั้งสองดวงเลย ถ้าเป็นบางชุดสายอาจจะเปิดไฟสูงแล้วไฟต่ำมันดับนะครับอันนี้ของเราก็ทำเหมือนระบบแท้โรงงานเลย นะครับต่อไปก็พี่ยังไม่ได้เปิดตัดหมอก อันนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับตัดหมอกนะครับก็ของเดิมนะครับจะเป็น ไฟแสงสีส้มนะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น LED นะครับ ชุดตัดหมอก LED
ตัดหมอก LED นะคะตอนแรกก็คือที่เขาเป็นแสงสีส้มนะคะ
นี่นะครับตัดหมอก ก็จะเป็น แสงสีเดียวกับไฟหน้านะครับตัวนี้
สีเดียวกับไฟหน้าค่ะ
ไฟผ้าม่านเลย นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็ทำงานติดเต็มระบบนะครับ ทุกอย่างนะครับ
ระบบนะคะว่าหลังจากที่เราทำการติดตั้งไปนะคะ ก็คือระบบโอเคไหม
ถ้าใคร
ลูกค้าได้ดูด้วยว่าระบบ
สนใจ อะไรติดต่ออะไรได้ยังไง
ครับ ก็ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็อยู่ใกล้ที่ไหนก็มีทั้งที่ชลบุรีนะครับแปดริ้วแล้วก็สมุทรปราการนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ
ครับผมติดต่อที่
ครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าพี่ปาร์คนะนี่ครับ
ลูกค้าพี่ปางนะคะ มาติดตั้งนะคะ อยู่แถวนี้ใช่ไหมคะพี่
นี่ อันนี้เป็นพี่ปาร์คแปดริ้วนะ
ครับสวัสดีครับ
อ๋ออยู่เฉลิมไทยนะคะ
สำหรับพี่ปาร์คแปดริ้วนะครับ ก็รับแปลงหน้า Toyota revo Toyota Fortuner ด้วยอะไหล่แท้เบิกศูนย์ นะครับ สายไฟไม่มีการตัดต่อประกันไม่ขาด นะครับ รับ ส่งอะไหล่ ทั่วประเทศนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ พี่ปาร์คแปดริ้วใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ หรือจะมาที่ชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับ ก็คือพันธมิตรนะครับ สาขาเดียวกันนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ ต่อมานะครับเป็นตี๋อ้วนร้อยโลนะครับ ก็รับ แปลงหน้า ในส่วนของคาร์บอนนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่าย คาร์บอน กระโปรงคาร์บอน ประตูคาร์บอนของมอนซ่านะครับ ก็อย่าลืมติดต่อ สั่งซื้อได้นะครับ สต็อกมี รองรับลูกค้าที่ต้องการสั่งไปทั่วประเทศนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อไปที่ ตี๋อ้วนร้อยโลนะครับ โอเคครับ
ต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนฝาคาร์บอนนะครับ ฝาคาร์บอนมาจากพี่ตี๋อ้วนร้อยโลของเรา
เดี๋ยวเปลี่ยนฝาอยู่ใส่ก่อน
แถวสมุทรปราการนะคะก็ติดต่อ
ข้ามไปเลยขั้นตอนนี้ตัด
ปิดก่อนแล้วเปลี่ยนฝาก็อีกทีนึงก็ได้
อ๋ออะไรเลยเหรอ
โอเคครับ
พี่เสร็จแล้วพี่ไปตัดในคอมอ่ะ
ถ้าใครอยู่แถวทางโซน
ใช่
มันเป็น 4K ไหมพี่โปร
แปดริ้วนะคะก็
พอจูนไป108 109 มันไม่เป็นเลย
ครับต่อมานะครับหลังจากที่เราติดตั้งไฟหน้าไฟตัดหมอกเป็น
เจาะแล้วประกันขาด หล่อเลย
LED เรียบร้อยนะครับก็ได้ทำการ
นะแม่งเปลี่ยนใส่ไฟใส่ฝาแม่งหล่อเลยพี่
เปลี่ยนฝานะครับ อันนี้จะเป็น
ไฟเดิมแม่งไม่หล่อ
ฝาเป็นของ
ให้ใส่ฝาไงก็ไม่หล่อ
มอนซ่านะครับ ตัวนี้นะครับมอนซ่า
ใส่ฝาไฟเดิมแม่งก็ไม่หล่อ
นะครับ ฝาคาร์บอนนะครับตัวนี้ รับประกันยังไงนะครับพี่ตี อันนี้จะเป็นแบรนด์จากของพี่ตี๋อ้วนร้อยโลนะครับนี่ครับคนนี้ครับ
มอนซ่า มอนซ่าครับคือผมเป็นตัวแทนขายอยู่แล้วแหละทุกแบรนด์
ใช่
ทั้ง GP อากานะธนูทองแล้วก็มอนซ่า ใช่ก็แล้วมีรับประกันสินค้าอยู่แล้วอย่างมอนซ่าก็จะมีรับประกัน บวมพองบิน ก็คือถ้ามีปัญหาพวกนี้เคลมให้ได้เลย
เขาไว้อะค่ะไว้
เอาผมบอกว่ามึงก็
ครับผม
ครับนี่เข้ามาก็ให้ดูความสวยนะตอนนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ
ไปเลย
ดูนะครับ ดูความสนิทนะครับเข้ารูปนะครับ ดู สาม แบรนด์นี้มอนซ่านะครับเป็นแบรนด์ที่จะติดตั้งเองได้ง่ายมากเลยนะครับโดยใช้น็อตของเดิมที่มากับตัวรถนะครับ ตัวที่เป็นกรยึดด้านหน้าก็ ไม่ต้องมาตั้งอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดได้ให้ดูด้านในของฝากระโปรงนะ
รับแบงค์มาค่ะ
ทุกวัน นี่แบบทุกวัน
พี่เอ็มรับ
ใส่บอลยูวิ่ง107 108
เกิดจากอะไรคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นด้านใต้ของฝากระโปรงนะ
ตั้งขาน้อยไม่ต้องตั้ง
ก็มอนซ่าแท้จะต้องมีเพจนะครับแล้วก็ตีวันที่นะ ครับแล้วก็ตัวน็อตที่ผมบอกนะครับใช้น็อตเดิมนะครับเห็นไหมน็อตเดิม12นะครับน็อตเดิมเลยนะครับ ก็สามารถติดตั้งเองได้ง่ายอันนี้ถ้ามาติดตั้งกับทางร้านนะครับก็เราก็จะเดินชุด
แบรนด์อะไร
สายฉีดน้ำกระจกให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับเดินใส่ให้เรียบร้อยเลยพี่ซูมเข้ามาดูใกล้ๆเลย
ให้อยู่แล้ว
นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ
นี่ตัวอะไร
ที่ฉีดน้ำกระจกนะครับ บางที่นะครับเขาอาจจะไม่ติดตั้งให้นะครับแต่ที่เรา ติดตั้งให้คือแบบให้ใช้งานได้เหมือนฝาเดิมปกติเลยแล้วก็หล่อด้วย
100 โลนะครับงานคาร์บอนงานหุ้มคาร์บอนทุกอย่าง
โอเคนะครับ
หรือจะเป็นอะไรซิ่งพวกค้ำอะไรบาร์
ก็ ผมก็จะ อันนี้จะเป็น รถของลูกค้าพี่ปาร์คแปดริ้วนะ นะครับพี่ปาร์คแปดริ้วจะเป็นคนนี้นะ พี่ปาร์ค
ครับ
ฝากร้านเนี้ย
ฝากร้าน
อ๋อฝากร้านปาร์คแปดริ้วหน่อยนะครับรับแปลงหน้ารีโว่ฟอร์จูเนอร์ครับ
ติดต่อเบอร์นี้ได้ใช่ไหม
ครับติดต่อเบอร์นี้เลยครับหรือ Facebook ปาร์คแปดริ้วครับ
เนี่ยครับสะดวกที่ไหนนะครับจะอยู่แปดริ้วหรือว่าชลบุรีหรือว่าสมุทรปราการนะครับก็มีทุกที่เลยนะครับก็คือ ในราคาเดียวกันเลย นะครับก็ ก่อนจบนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชมซี
ฝากกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปนะครับแล้วก็ฝากติดตามที่แฟนเพจ Facebook ครับเรียนรู้เรื่องช่างด้วยนะครับผมสวัสดีครับ